สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบข่าวดีสุดๆน้องลีโองานเข้าแบบรัวๆแต่ก่อนจะไปฟังข่าวดีแม่ๆที่รักหนุ่มน้อยเสียงหวานในวันที่ สิบหก นี้น้องยังมีออกรายการสดอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นรายการโต๊ะหนูแหม่มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับส่วนข่าวดีแม่เพ็ญมีโพสต์คิวงานข้ามเดือนของน้องลีโอแบบรัวๆไปดูกันเลยครับว่ามีงานอะไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์มีเข้ามาแล้วสามงานวันที่เก้างานประจำปีวัดหนองอ้อจังหวัดชลบุรีวันที่สิบสองงานประจำปีวันมาฆบูชาวัดบำเพ็ญเหนือมินบุรีกรุงเทพวันที่สิบสามงานประจำปีวัดคูธรรมสถิตจังหวัดสมุทรสงครามและในเดือนมีนาคมมีงานเข้ามาแล้วสองงานในวันที่สองงานประจำปีปิดทองพระวัดอินทารามจังหวัดฉะเชิงเทราในวันที่ยี่สิบเก้างานปิดทองหลวงปู่ครื้นวัดเทพคีรีวงศารามจังหวัดสุพรรณบุรีและนี่ก็เป็นคิวงานที่เข้ามาใหม่ของน้องลีโออธิปหากมีอัปเดตเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับรอส่งกำลังใจให้กับน้องได้เลยนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ